อ่ะทุกคนสวัสดีค่ะ น่าจะรอปิงปองน้องไว้กันหลายคนเนาะดูผลงานเก่าก่อนนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา น้องจับ สามแปดสอง นะคะ แล้วก็ เจ็ดสาม ผลมันออก แปดหกสาม ล่างออก สองหนึ่ง เนาะทุกคนอ่ะมาตามต่อนะคะ งวดของวันที่ สอง มกราคมปี หกแปด จ้า
น้องไว้ เออ งวดสองมกราหกแปดน้องไว้
พูดเลขอะไร
เลขอะไร
บอกแม่หน่อย
เอาศูนย์
เก่งมากสองศูนย์ครับ
โอ้
เอาสองศูนย์
โอ
เออตรงตรง้ไหมตรงตรงไหมสองศูนย์ ตรงตรงไหมสองศูนย์ตรงตรงไหม
ส่วนครับ
ศูนย์ครับโอเคครับ
มาสามตัวเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัว สองศูนย์ครับ
สองศูนย์
จะขับใจบ่
เข้าใจบ่
ไม่ห่าม
อ่ะใครที่เพิ่งเดินทางมาถึง นะคะฝากด้วยนะคุณแม่ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะฝากด้วยอ่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะด้านหน้าที่คุณผู้ชมได้รับเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นแนวทางนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่สอง มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะทำการออกผลในวันพรุ่งนี้ นะคะอ่ะมากันหรือยังมากันหรือยังแนวทางที่เราได้รับชมในขณะนี้นะคะเป็นแนวทาง นะคะ เป็นอย่าไปแอดมั่วค่ะอย่าไปแอดมั่วนะคุณพี่ นะคุณพี่คนนี้เตรียมแบบว่าซีหลอกข้อความแล้ว ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เราจะไม่มีการ มาก๊อปปี้ซีล็อกแล้ว add ไลน์แบบนี้นะคะอ่ะไลน์แอดที่ที่เจ๊ฟองเบียร์บอกคือสามารถจิ้มได้เลย นะคะด้านหน้าไลน์ในขณะนี้ได้เลย อุ้ยตายแล้ว เออ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะคะ อ่ะแล้วก็แนวทาง ที่เราจะนำไปทำการเสี่ยงโชคในวันพรุ่งนี้นะคะสองมกราคมสองห้าหกแปด คือ เลขที่อยู่ด้านหน้า ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลย นะคะแล้วก็ฝากเลขสี่ด้วยนะคะ ซึ่งเลขที่โดนจิตโดนใจแล้วก็ เราได้ทำการ คิดนะคะ ไต่ตรองมาเป็นอย่างดีคือเลขสี่ นะคะ ขอให้พรุ่งนี้สี่มาแล้วก็ เลขธูปที่อยู่ด้านหน้าคุณผู้ชม นะคะ ก็มาอีกเช่นเดิมฉันอยากให้สี่มาล่างว่ะและเลขธูปมาข้างบนเนาะ เออเอาสร้างประวัติศาสตร์ตำนานไปเลยในวันพรุ่งนี้นะคะ เนาะโอ้โลดอ่ะ อย่าลืมนะอย่าลืม อ่ะโอเค ขออนุญาตนะคะ อีกหนึ่งตัวเลข อ่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะคุณแม่ อ่ะพิมพ์มาเลยค่ะ อ่ะพิมพ์มาเลยนะคะพิมพ์มาได้เลยนะคะ พรุ่งนี้วันที่สองมกรา ขอให้ลูกเพจ แล้วก็ผู้ติดตาม ที่ติดตามเจ๊ฟองเบียร์มานะคะ ถ้าท่านใดที่จะเสี่ยงโชคในวันพรุ่งนี้ขอให้ สมหวังนะคะในการเสี่ยงโชคในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเลยเจ๊ฟองเบียร์ขอ ให้ทุกท่านได้รับชม ใบแนวทางในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งรอบ ใครแคปแล้วฝากกดเลขสี่ด้วยนะคะ สี่ที่ ดูแล้ว น่าจะเป็นไปได้ที่สุดในวันพรุ่งนี้ถ้าสี่มานะคะ สี่เก้า สี่หกและสี่หนึ่งใครแคปแล้วกดเลขสี่ได้เลยค่ะ ตัวเดียวที่ชอบที่สุดคือสี่ห้านะคะ สี่ห้าศูนย์สี่ห้า สามสี่หกและ เก้าสี่เจ็ด ขอให้ทุกท่านโชคดี นะคะ อ่างวดที่แล้วหลายๆคนเห็นอวยอยู่แต่ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยปลาบปลื้มสักเท่าไหร่คือแนวทางเลขธูปงวดที่แล้วที่เราทำการจุดธูปนะคะสองเก้าศูนย์ซึ่งสองเก้าศูนย์ไปออกสามตัวหน้านะคะ อ่าออกรางวัลสามตัวหน้าสลากรัฐบาลไทย อ่ะ กดเลขสี่ให้ด้วยนะคะแล้วก็ เลขธูปที่เราได้ทำการจุด ในขณะนี้คือเสร็จสิ้น ออกมาทั้งหมดแล้วขอบารมีองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อ่า องค์ พระศิวะ และองค์พระแม่อุมา ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทวยเทพนะคะ อ่า ดลบันดาลให้ เอฟ ซี เจ๊ฟองเบียร์และผู้ติดตามทุกๆท่านที่เข้ามาพึ่งโชค นะคะพึ่งใบบุญพึ่งบารมีในตรงนี้นะคะให้สมหวังในวันที่สอง มกราคมสองห้าหกแปดซึ่ง จะทำการออกผลในวันพรุ่งนี้ ขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนา ทุกๆประการ สาธุเจ้าค่ะอ่ะโอเค ตามนั้นเลยนะคะและย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับใครที่ดูไลฟ์อยู่ในขณะนี้ นะคะตั้งใจฟังดีๆนะคะเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้น อ่ะ ซึ่งใครที่ดูไลฟ์สดในขณะนี้สามารถแอดไลน์ด้านหน้าไลฟ์สดที่เจ๊ฟองเบียร์ปักหมุดไว้เท่านั้น นะคะ อ่าลิงก์ไลน์แอดที่ปักหมุดไว้เข้าใจคำว่าปักหมุดนะแม่นะอ่ะถ้าไม่ดีถ้าไม่ได้หรือถ้ามันมองดูแล้วมันมันไม่เลิศมันไม่อะไรคือเจ๊ฟองเบียร์ไม่อยากจะเอามาบอกเลยแต่เราเห็นว่ามันได้ประโยชน์จริงๆ อ่ะลิงก์ไลน์แอดที่ปักหมุดด้านหน้าไลฟ์ในขณะนี้คุณสามารถแอดไลน์แล้วกดเพิ่มเพื่อน บอกพิมพ์ไปเลยว่ามาจากเจ๊ฟองเบียร์นะคะมาจากเจ๊ฟองเบียร์มาจากไลฟ์สดเจ๊ฟองเบียร์นะคะ คุณจะได้รับเครดิตฟรีและตรงนี้สามารถนำไปเป็นนะคะอ่าเครดิตในการเสี่ยงโชคได้ซึ่งเราก็เอาจริงๆอ่ะมันดีมันดีนะมันจะมากมันจะน้อยยังไงนะคะอย่างน้อย เออเราสามารถนำตรงนี้ไปเป็นอ่า การต่อยอดได้นะคะ อ่ะ ใครจะเอาก็คือเฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะแอดไลน์แล้วกดเพิ่มเพื่อนด้านหน้าไลฟ์สดที่เจ๊ฟองเบียร์ปักหมุดในขณะนี้เท่านั้น นะคะอ่ะกด แอดไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกเขาด้วยว่ามาจากเจ๊ฟองเบียร์ แค่นั้นนะคะอ่ะเราก็จะได้โควต้าหรือเครดิตฟรีเฉพาะในไลฟ์ถ้าจบไลฟ์นี้แล้วคือไม่ได้แล้วนะ อ่าแอดมินเขาจับเวลาแล้วนะคะถ้าจบไลฟ์ปุ๊บคือถ้าใครทักไปทีหลังก็คือ น่าจะหมดสิทธิ์แล้วเอาเป็นว่าเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้น อ่ะโอเค หนึ่งพันเก้าร้อย ท่านโปรดระวังมิจฉาชีพด้วยดิฉันบล็อกมันก็บล็อกยากมากเลยอ่ะอีพวกเนี้ย มิจฉาชีพนี่คือแบบ บล็อกไม่หมดไม่สิ้นเนาะขยันมากอีบ้า อ่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าผล จะออกมาเราจะ สมหวังหรือยังไงก็แล้วแต่ นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือทุกท่าน นะคะคือเจ๊ฟองเบียร์อยากจะให้ทุกท่าน มีสติแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมหนึ่งเราต้องเข้าใจคำว่าแนวทางนะคะซึ่งมันไม่มีใครที่จะสามารถกำหนดกฎเกณฑ์หรืออ่ารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะคะตัวเลขที่เราได้นำมาแบ่งปัน ได้นำมาบอกนะคะหนึ่งเลยอันดับแรก คือเจ๊ฟองเบียร์ก็อยากจะให้สมหวัง อยากจะให้แนวทางตัวเลขที่เจ๊ฟองเบียร์ได้นำมาบอกเนี่ย ถูกนะคะเราก็ไม่อยากให้มัน ไม่มาหรือผิดเนาะเออ เราต่างก็มีความหวังนะคะ อ่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ มันคือแนวทางนะคะ เออเราก็ไม่สามารถรู้ได้ อ่าโอเคอยากจะให้เข้าใจตรงนี้นะคะเออ อ่ะโอเค ฝากด้วยนะถ้าอ่าใช่ถ้า ทัน ในไลฟ์นี้ก็คือ รีบทักแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนไปบอกแอดมินได้เลยนะคะว่ามาจากเจ๊ฟองเบียร์ อ่า ซึ่งคุณจะได้รับเครดิตฟรีและเครดิตตรงนี้สามารถนำไปเป็นการต่อยอดนะคะในการเสี่ยงโชคได้เออจะมากจะน้อยขึ้นขึ้นว่าคุณได้รับเครดิตฟรีอันนี้คือมันดีแล้วเราก็เนาะอ่าเจ๊ฟองเบียร์มองแล้วมันคือแบบ เออมันเป็นผลประโยชน์ที่มันดีต่อเราจริงๆนะคะ ก็สามารถ add ไลน์แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนบอกบอกแอดมินเข้าไปด้วยว่ามาจากเจ๊ฟองเบียร์นะคะอ่ะโอเคนะ ผิดถูกยังไงกราบขออภัยนะคะ Android จิ้มไม่ได้นะคะโอ้ยตายแล้วเสียดายเนาะอ่ะก็ลองพยายามลองลองลองดูนะคุณแม่ลองลองดูนะคะ ห้าศูนย์เจ็ดนะแนวทางห้าศูนย์เจ็ด เลขทูปนะคะห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ ส่วนใบแนวทางก็คือ เลขสี่ เลขสี่ค่ะ ผิดถูกยังไงกราบขออภัยด้วยนะคะ อ่า เราก็อยากให้ทุกท่านดู รับชมแล้วได้ความสุขได้ ได้ดูเพื่ออ่า ความบันเทิงเนาะอย่าไปดราม่าหรือ อินอะไรมากจนเกินไปนะคะ อืมของแบบนี้ก็สุดแท้แล้วแต่ดวงด้วยนะคะ เออ ห้าศูนย์เจ็ดนะคุณแม่พิมพ์ห้าศูนย์เจ็ดให้ด้วยนะคะ อ่าใครดูอยู่พิมพ์ห้าศูนย์เจ็ดให้ด้วยนะคะ